รองเท้าเดินป่า Asolo รุ่น Drifter Evo จี วี รุ่นใหม่เลย ตัวนี้นะคะสามารถใส่ได้ทุกฤดูเลยค่ะ เหมาะสำหรับประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ นวัตกรรม Gore-Tex กันน้ำ พื้นเป็น Vibram Megagrip นะคะ ยึดเกาะได้ดีมากยิ่งขึ้น หัวหุ้มยางแข็งแรง safety และยังเป็นหุ้มข้อสูงทำให้ป้องกันไม่ให้ข้อเท้าพลิก เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการผูกเชือกกันนะคะ อย่างแรกเลยดึงเชือกให้แน่นนะคะ แล้วก็เกี่ยวไปที่ตะขอชั้นที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ผูกก่อน แล้วก็เกี่ยวไปที่ตะขอชั้นที่สอง ถ้าใครอยากได้แน่น ๆนะคะ ให้วนเชือกสองรอบ แล้วก็นำมือกดไว้แบบนี้ค่ะนำเชือกนะคะ สอดไปที่ตะขอระหว่างชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง หลังจากนั้นก็ผูกโบได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะผูกเชือกได้แน่น กระชับเท้า และป้องกันข้อเท้าพลิกได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ Asolo Drifter Evo จี วี มีทั้งรุ่นของผู้หญิงและก็ของผู้ชาย สามารถเข้ามาทดลองได้ทุกวันค่ะ